สวัสดีครับ ผมกอไก่ครับ ตอนนี้มาโยที่ ปลูกผักนาครับผม มีโปรเจกต์ครับผมมา ช่วยทำเรือนหอให้รูบี้ครับผม เจ้ามาหน่อยกำลังจะไปห้า ไปห้าครูให้แล้วครับผม ก็เลย คุยกับนาว่าเดี๋ยวมาทำ เป็นน้องทำน้องจริงจังเราไม่ไม่ปล่อยให้อยู่ข้างนอกเลยครับผมก็เดี๋ยวว่ามาช่วยนาทำครับผม เมื่อกี้มาก็ไปช่วยนาทำให้นู่นเสร็จแป๊บหนึ่งก่อนครับผม รถแมคโคร ก็มาเอาหิน ดับผนังครับผมพอดีผนังดินมันมันตกก็ก็เลยช่วยนาทำตรงนู้นแป๊บนึงตอนนี้ก็เดี๋ยวว่ามาขุด อ่าขุดรองครับผมแล้วก็วางอิฐ วางอิฐได้แล้วก็ก่อยเทปูนลงเสาไว้ก่อนครับผม <laughs> วันนี้ทำธุรกิจก่อนครับผมเดี๋ยวก่อยลุยกันต่อเช้าเราครับเดี๋ยวลงมือทำมันเลยครับผม 루비 기다려. <laughs> 여기 집 큰 거 있어. <laughs> 네. 잠시만 저기. 오. 여기는
이, 어,
이백이십,
어, 이 미터?
이 미터 이십.
이 미터 이십이야? 야, 너 목걸이 촉 흘렸어. 일로 와. 루비 이리 와. 이리 와봐.
<laughs> 다 어디가? 어? 뭐 있어? 뭐 있어? 뱀이야? 어? 어? 뭐 있어? 뱀이네, 뱀.
뱀 같아. 안 돼, 안 돼. 아니야. 안 돼, 안 돼. 시켜. 안 돼, 안 돼, 루비, 안 돼.
이거 괜찮아요?
어, 이거, 이건 독 없어.
아, 네. 와,
저리 가.
으아, <laughs> 루비, 으아.
여기 안 가?
<laughs> 오,
저리 저리 가.
어, 지, 지금 따뜻해는 나와네, 뱀. 하지마!
이 쌍, 이, 이거.
<laughs>
물어, 물어, 물어. 어, 저기,
에이, 없어 졌어. <laughs> 없어졌어. <laughs>
여기다.
저, 어떻게 알아지? <laughs> 진 짜, 아, 저, 어, 어떻게 알아요?
어 떻게 알 아?
<laughs> 와, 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 와. 마마마.
아, 또 걸렸네, 저거.
<laughs> 또, 또, 갔다 왔다, 갔다 왔다. 이백이십. 오케이. 네.
어, 그게 쉽네.
맞아요. <laughs> 태국는
어,
삽는 안 해요.
그러게.
이렇게만. 근데 더 무거워야 돼.
응.
더 무거워가 잘 돼요. 삽이 힘들어. <laughs> เดี๋ยววันนี้วางวางอิฐเป็นรากต้านไว้ก่อนครับผม <laughs> แล้วก็ค่อยเทเทเสาตัวเดียวใส่ปูน นี่ก็ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวตาใต้มาเห็นก็เดี๋ยวค่อยดูตัวเช้าอีกทีครับผมอันนี้เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับผมผมห้าโมงว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับผมก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับผมมันมีไฟแต่อาจจะถ่ายไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้อีกทีก็ได้ครับผมก็ตอนเช้ามาทำอีกวันกันหรือว่าสองวันก็ยังไม่แน่ใจครับผม <laughs> ดูก่อนว่าได้แค่ไหนครับผมเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับ 진짜 딱 맞았네.
한 장도 안 남네.
<laughs> <laughs> 딱 맞아. <laughs> 오케이. 딱 이 정도. 오. <laughs> 훌륭해. 네. มากับผมทุกคน เดี๋ยวมาข้าวครัวอีกแล้วครับผมเมื่อกี้มาจากตีทำกอกมาให้นากัน ทำไม่เยอะเมื่อกี้ใส่เส้าไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพอดีไว้ทำต้มพะโล้ขาหมูอีกครับผมนาไปโมไว้เยอะครับ <laughs> โมไว้เยอะก็เดี๋ยวจะได้ <laughs> เห็นว่าเผื่อนนี้มากันตอนเช้าเรื่องว่าคืนนี้เดี๋ยวไว้ต้มไว้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าไปทำอีกอีกอีกวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาต้มขาหมูไปกินกันกันครับผมเดี๋ยวมาลุยทำกันเลยครับผม ได้ขาหมูมาเมื่อกี้ทำงานเสร็จเวก็ไปที่ อ่าซูเปอร์มาร์เก็ต ไปจัดขาหมูสวยๆมาเลยครับผม มีตังกากิมีตังกาหมูหั่นเป็นทอนมาเรียบร้อยเดี๋ยวก็ มาล้างทำความสะอาดครับผมแล้วก็ ลุยคลุกเครื่องต้มกันเลย วันนี้จัดเซตใหญ่เลยครับผม เอาไว้ระเบิดไปเลยครับผมรอบนี้ <laughs> ตามคำเรียกร้อง จัดให้ครับผม นี่ครับผมไอ้ยา แต่งมาอย่างสวยเลยครับผมกากิผ้าสีกมาเรียบร้อยเลยครับ อันนี้ก็ส่วนเนื้อครับผมส่วนข้าข้าเนื้อก็สวย ตัดมาเวนถ้วยพอดีเลย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดครับผม ล้างให้เรียบร้อยครับผมคนก็ทำมาแบบเกลี้ยงกริบเลยครับ สวยอย่างไร โอเคครับผมเดี๋ยวมาคลุกซีอิ๊วดำมันครับ คลุกซีอิ๊วดำไว้กับผมเดี๋ยว แล้วก็มักไว้สักพักหนึ่งไอ้ซี่มันได้สวยๆเข้าไปอยู่ในเนื้อผิวนี่สวยเลยครับ ขออนุญาต ใช้มือเปล่านะครับผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> โอเค มักไว้ก่อนสักพักกับผมไอ้นั้น เดี๋ยวผมว่าอีบาเคี่ยวน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวให้เป็นคาราเมลก่อนครับผมรอบที่แล้วผมใส่ไปตังก่อนผมคิดว่ามาเคี่ยวให้เป็นคาราเมลสิอาจจะสวยกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวมาเคี่ยวน้ำตาลกันครับผม น้ำตาลมะพร้าวครับผม ตักใส่ไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปเปิดไฟ ไหม้เร็วไว้นี่เดี๋ยวเคี่ยวไม่ทัน ขยันกวนตะกิดกับผมไอ้นี่ <laughs> กวนไปเรื่อยๆเลยครับผม สีน้ำตาลสวยแล้วครับผมไอ้ยา เอ้เดี๋ยวมาคลุกอีกสักรอบครับผม สีข้าวในนั่งสวยแล้วครับผมนี่นี่ ที่สวยเลยครับ เรียบร้อยได้แล้วครับผม โอเค ล้างน้ำนี่ไปเลยครับผมเสียดาย ใส่ไปเลยครับ นี่เติมต่อครับผม เล็งก่อน <laughs> เอาให้แมนครับผม <laughs> โอเค มาห้าเครื่องปรุงก่อนครับผม <laughs> เครื่องเทศเครื่องเทศ เอาน้ำตาลที่เคี่ยวใส่ไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเครื่องเทศลงไปใส่เลยครับผม เดี๋ยวยังมีเติมมันเลยครับผม หอมตอนใหญ่ครับ แล้วก็ ผมคิดว่าปักชียังมีเลยเมื่อกี้ ตอนที่ไปซื้อหมูนึกว่ายังมีปักชียังมี <laughs> มีอยู่แค่สองตอนแต่ก็เอากับผมรากก็เดี๋ยวเอาใส่ไว้ในต้มกัน วันนี้ก็ได้กระเทียมที่เขาแกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแต่เอามาล้างแล้วก็ตัดหัวระกิดครับผมหัวมันแข็งๆครับวะ นี่เห็ดหอมแล้วก็เดี๋ยวพริกนี้ไว้ทำน้ำจิ้มเราครับผม เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มไว้ก่อนเลยครับผมคืนนี้มักไว้พอดีต่อเช้าได้กินมันร้อยพอดีเลยครับผม เดี๋ยวเติมน้ำส้มสายชูไว้ตะกี้ก่อนครับผม มันได้ปั่นง่ายๆตะกี้ เดี๋ยวมาใส่ส่วนผสมมิตรกับผมเกลือน้ำตาลครับ แล้วเพิ่มน้ำส้มสายชูลงไปเลยกันครับ น้ำตาลกับผมอันนี้ น้ำส้มสายชู ชิมตะกี้กับผม ว่ารสชาติเป็นยังไง เติมน้ำตาลตะกี้ โอเค ไม่เยอะ เปรี้ยวๆร้อยเลยครับ ไปน้ำลายแตก <laughs> หยิบกาหมูมากินก่อนดีกว่า <laughs> ไอ้ยะ โอเคเลยครับผม นี่ดองใส่ขวดไว้เลยครับผมคืนนี้ เดี๋ยวเอาผักชีใส่ไว้ในน้ำจิ้มเลยครับ มาเติมเกลืออีกครับผม อ่ะเมื่อกี้ <laughs> เก็บเก็บลืมใส่กิ้งครับผมเดี๋ยวใส่กิ้งใส่กิ้งลงไปก่อนเลย ช่วยกลิ่นหอมๆได้ครับผมกลิ่น แล้วก็เติมเกลือครับ เติมซีอิ๊วขาวหอมๆครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม คืนนี้เดี๋ยวจะตุนไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ คอยมาเปิดดูกันต่อเมื่อเช้าครับ ไปครับผมเดี๋ยวยกหม้อไปที่ ที่นากันเลยครับผม มาเริ่มงานกันครับผม <laughs> ไอ้นี่ เมื่อวันมืดไปแล้วใต้ไม่ก็เห็นก็ ตั้งเสากันได้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไหว ขึ้นโครงร่างกายแล้วก็ ติดผนังติดร่างกายได้ ลุยครับผมเช้านี้ หนาเสียบปลักเลยหนาเสียบปลักเลย
โอเค 두 개 벌었고. 가자, 밥 먹고 가자.
จะอยู่ ไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับผม
나는 술, 술 계속 먹어야 돼 이거. 까이도 한 잔 먹어야지.
네.
어, 이거 한 잔 해야 돼.
먹어요.
먹어. 좋아하자며.
네.
이거 좋아해?
네.
일단 이제 이, 이거 국물 물 작게 이제 다 끓여서 이제 <laughs>
한 번 더 먹어요.
끓여 먹어야지.
มาลุยกันต่อครับผมกินข้าวอย่างอิ่มเลย
태국에도 이게 뭐야, 술 파는 시간이 따로 있어? 뭐 몇 시부터 뭐 안 된다는 것 같아.
เน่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  เน่เน่เน่
유튜브 보니까 그렇게 나와 있더라고.
เน่
그럼 미리 잔뜩 사다 놔야 되겠네?
먹고 싶으면 잔뜩 사와요.
<laughs> 그러게. 어.
โอเค
뭐야, 아니.
안녕하세요.
와, 지붕도 올렸네 이제.
안녕하세요.
많이 했네요.
어, 까이 어제 봤잖아. 이야, 이거 호텔이 나왔네.
<laughs> 호텔.
아, 난,
와.
난 솔직한 예로 이거 어떻게 올리나 했더니 이걸 연, 연결해갖고, 아, 이렇게 됐구나.
와.
내년 되면은 이제 새끼 나면 절로 이, 여- 더 연결해.
ตีอาว่าแล้วครับผมไอ้นี่ก็ติดผนังไว้ติดลังกา เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรืออ่าติดประตูครับผมไอ้นี่เดี๋ยวข่อยมาทำวันเดินแล้วครับผมเดี๋ยวก้าวไปนั่งกินข้าวกันครับ
초장 냉장고에.
어, 누나 그건 싸구려 안 해, 진짜.
어, 맛있잖아 이거.
이게 황소냉이가 두껍지가 않네.
두꺼운 것도 있고 얘는.
가져와테.
야, 풀어.
네.
까야 그 이름이 뭐야, 이름? Food name?
อ่า
꼼냥꿍.
<laughs> ต้มยำกุ้งไม่ใช่
아니야. 그 아는 게 그거 하나밖에 없어. 아유.
어.
พะโล้ขาหมู
팔로 가모?
네ขาหมู
이게 제일 맛있어.
네 족발이요.
족발을 갖다 삶았어. 옆으로.
족발 소스지.
족발 소스.
마늘.
마늘.
음.
이거
여기 있어, 여기 있어.
알.
이거는 태국 가면은 이거 먹어야 돼.
아니, 각자. 이리 와.
이게 진짜 맛있어요.
아.
그렇지. 그러니까 저 태국 가면 이거 안 먹으면 태국에 안 가본 거니까.
음.
<laughs> 진짜요.
네, 그- 그런 거예요. 음식들 보면 다 똠짜가 들어가.
나 청경채 따로 놔.
똠양꿍 뭐 해갖고.
계속 그러.
끓였다는 거야, 끓였다는
네,
얘가 가져왔나 봐,
거.
좀
어?
지영이가.
끓였다는 거.
아, 똠이라는 게 끓였다는 거?
아, 똠이. 아, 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 오케이, 오케이, 오케이.
어.
어, 나도 똠양꿍 하는 건지 몰라.
어.
음.
한 잔요.
한 잔 받았어.
한 잔요.
그냥 받으면 끝나는 거야, 이제 또.
한 잔 받았어. 아유, 엄마가 이거 이걸로 건배해.
끝나는 거야, 끝나는 거야.
일로 오세요.
김밥집도 했었고 그 전에 종로김밥.
맞아.
음.
이래.
근데 국물도 먹는다 그랬지?
네, 먹어요.
근데 이,
어.
음.
밥 같이 먹어.
아, 이거는 익은 거야? 뭐, 이거는 어떻게 좀 익혀갖고 먹어야 돼?
아, 그건 날 것도 먹어. 그냥 먹어도 되는 거야.
그냥
어. 그냥 해봐.
아하.
음?
밥, 밥 같이 먹어.
내 접시는 없어?
아, 근데 당연히 나 다 기다려야지.
밥이랑.
이제 이거 더 먹으면 배불러서 못 먹어. 밥 먹어야 돼.
네.
숙모는 저기 소스를 저기다 놓 뒤에 있잖아.
나는 삼겹살을 먹든 뭘 먹든 밥이랑 같이 먹어야 돼.
나도 그래.
이거
고기 나는 못
난 그게 습관이
이거 소스를 해야
먹어.
돼 있어.
고기만 나도.
맛있어. 그 뒤에 있잖아.
응.
나도 씨, 이제 밥이랑 먹을 거야. 이제 그만 먹어. 이거 고기 먹다 밥 못 먹어.
네. 밥부터 먹어요.
밥 먹어야 돼.
밥 갖고 있는 거야.
아직 남았었어?
네, 네.
그러니까 그 시간에 오지.
나는 아껴 먹었지. 눈치 보면서 먹었어.
아니 솥단지 갖고 왔는데 그러면
아,
많이 먹어요.
얘네 많이 해갖고 이제 여기서 먹고 가져간다고 그랬는데 다 먹게 생겼네. 애껴라.
아니 어쩐지 지한이가 뭐 하나 집어가려면 내 눈치를 봐. 그래서 씨, 왜 그런 거야 했더니 없을까봐 그런 거야.
어. 아 이게 뭐.
얘 줘, 얘 그 밥 얘 줘, 얘.
그래서 열리는 거야. 원래가?
응.
음.
밥 조금만 줘, 나 반만.
아유.
안 먹어서?
괜찮아.
반만 줘.
아니, 밥 많이 풀려고 하는데. 이거랑 먹을 거야.
아니, 나 반만 줘, 반.
그거 원래 대접에다가
음, 꼬치랑 먹어야지.
저기 원래 냉장고 같은 데다가 샥샥
꼬치랑 비벼 먹으면 맛있겠다.
큰 데다 비벼.
비비고
야, 좀 더 줘야 돼.
이거하고 비벼 먹으면
국물 더 줘. 국물
네, 네,
훨씬 맛있다.
조금 더 줘. 국물.
네.
고기하고 같이 넣어야
고기
이거하고 비벼
맛있어.
있어, 거기.
먹으면.
됐어.
오케이.
비빔밥.
음.
이렇게 비벼.
짜지도 않고 맛있네.
네, 네.
이거 그러니까 국물이 약간 넉넉하게 해서 비벼야 맛있어.
음, 네.
그러니까.
딱 느낌이.
여보!
아, 맛있어.
맞아요.
어.
여보!
맛있다.
밥, 아, 밥 여기도 있어. <laughs> 이걸 어떻게 다 먹어?
있다. 여기다 해.
저거 저거랑
이거 국자 놨던 거래.
어.
괜찮다고 맛있. 이게 국력 넉넉하게 넣어야 맛있더라고.
맞아요, 맞아요.
어.
짜, 이거 안 짜.
되게 끈적끈적해. 응, 안 짜.
맛이 있네.
저거 더 졸이니까 껍데기도 쫀득쫀득하면서 맛있더라니까.
야, 이 향이 태국 향으로 물들었어.
숟- 숟가락, 재영아, 숟가락 있냐?
<laughs>
그래. 국물, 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 국물.
그 뭐야?
국물 좀 부어.
이거 다 먹으라고?
어.
응, 비벼 먹어.
아, 이제 구워 먹어야지. 아.
가자,
가보자, 루비야, 가보자.
가자. <laughs> 여기 있어. <laughs> 야, <laughs> 루비 집이다 여기. 이리 와, 루비야, 이리 와. 아야, 아야.
การที่เราได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยความตั้งใจ ผลตอบแทนที่มันกลับมา มันก็มีแต่ความสุข วันนี้สิ่งที่ทำไปก็มีความสุขมากๆครับผม เห็นรอยยิ้มของคนอื่น เห็นสิ่งที่เราทำแล้วคนอื่น มีความสุขด้วย แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ วันนี้ก็แค่นี้กันก่อนนะครับผมทุกคน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ